สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาเข้าครัวกันอีกแล้วเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดยำมาม่าเนาะจ้ะยายแดงสิยำ5ห่อเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็แกะไว้เรียบร้อยแล้ว ค่ะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่มาม่าเราลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็ลวกเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องที่นี่ยายแดงก็สิมาปรุงน้ำยำเนาะจ้ะเราก็มาลงมือต่อกันเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำกระเทียมดองเนาะจ้ะ ยายแดงสิใส่กะกะเอาเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาเนาะจ้ะ ใส่รสดีนำเนาะจ้ะ น้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้ะพี่น้อง เริ่มหอมน้ำปลาแล้วเนาะจ้ะ ค่ะพอน้ำเครื่องปรุงเราเดือดแล้วยายแดงก็สิซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง นัวแล้วหวานหน่อยหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงสิเพิ่มน้ำกระเทียมดองอีกจักหน่อยเนาะค่ะ ยายแดงสิใส่น้ำบักนาวจักครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ ยายแดงก็สิพอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องปิดไฟ ค่ะพอยายแดงเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเราก็มาปรุงน้ำยำกันอีก เทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็ตำพริกใส่กะละมังแล้วเนาะจ้ะ น้ำยำที่เราปรุงรอบแรกไว้เนาะจ้ะพี่น้องเราก็ใส่ไปก่อนเลยเนาะค่ะ ยายแดงสิใส่ซอสพริกนำเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะยายแดงก็สิเพิ่มบักนาวอีกเนาะจ้ะ มันก็จืดแน่อยู่เนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิเพิ่มน้ำปลาอีกเนาะค่ะ ค่ะพอยายแดงปรุงรสได้ที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องยายแดงก็สิใส่ เครื่องเราลงไปเลยเนาะจ้ะ ค่ะคนให้มันเข้าเครื่องกันก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพอคนทุกอย่างเข้ากันแล้วยายแดงก็สิใส่ผักเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่แครอทนำเนาะจ้ะ หอมหัวใหญ่กับตั้งโอเนาะค่ะพี่น้องมะเขือเทศใหญ่เนาะจ้ะ ค่ะยำมาม่าของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะมากินยำมาม่านำยายแดงเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อจ้ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย